ในการรีดไม่ให้มีเส้นกลางหรือให้มันเกิดน้อยที่สุดนะครับ สังเกตดูว่า ตรงกลางตรงนี้มันจะมีแบ่งเส้นปะไว้
ครับ
แล้วตรงเส้นปะเนี่ย มันจะมีเส้นเล็กๆที่เป็นตัวเส้นแบ่งของฟิล์มนะครับ เวลาเรารีดเนี่ยนะครับ นะครับ เราจะเปิดมีดเนี่ยอาจจะเปิดเปิด layer ออกเนี่ย เวลาเรารีดเนี่ย เราใช้มีดใช้ไม้ไม้ปาดเนี่ยนะครับ ให้ สมมติว่าเราจะปาดด้านซ้ายไม้ปาดเนี่ยมันจะต้องอยู่เหนือเส้นกลาง
ครับ
เพราะบางคนเวลาปาดเนี่ยชอบเริ่มจากตรงกลาง ให้มันเหนือเส้นกลางขึ้นมาอยู่ระดับนี้เลยนะครับ ให้เกินเกินระดับเส้นกลางขึ้นมานะครับ นะครับ นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บก็ เราก็ยก ยกฟิล์มให้มันเหนือเส้นกลางขึ้นมาลักษณะนี้ นะครับ
อ่า
แล้วก็ เขี่ย เอาตัว layer นี้ออก แล้วก็ปาดลงไปทีเดียวเลย ออกไปทีเดียวแล้วไปแบบ smooth หน่อย ไม่ต้องออกแรงเยอะมากนะครับ โอเค ด้านนี้ก็จะเหมือนกัน ให้มันเหนือเส้นกลางเลยขึ้นมาถึงระดับนี้เลย นะครับ เวลายกก็ยกลอยอย่าหักฟิล์ม เพราะถ้าหักฟิล์มอย่างเงี้ย
พับเลยใช่ไหมครับ
ถ้าพับบางคนเนี่ยชอบพับในลักษณะเนี้ยมันจะทำให้เกิดเส้นกลาง นะครับ อันนี้ยกลอยขึ้นมาอย่างนี้เลย นะครับ เพื่อให้มันเลยรอยรอยเส้นกลางของฟิล์ม แล้วก็เขี่ย layer ตรงนี้ออก แล้วก็รีดทีเดียวเลยผ่านปั๊ด นะครับ โอเค